นี่คือดิดิก ลูกอุรังอุตังที่มีกระสุนคาอยู่ที่ไหล่ ทารกน้อยอายุ 18 เดือน ถูกเอามาวางขายที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงในเกาะบอร์เนียว ทั้งๆที่มีกระสุนฝังอยู่ ดิดิกถูกขโมยมาจากแม่ และคงต้องเห็นแม่ตัวเองโดนพรานล่าสัตว์ยิง ดิดิกอ่อนแอ ป่วยหนัก ถูกทิ้งไว้แบบนั้น จนกรมป่าไม้อินโดรับดิดิกไปที่ศูนย์ฟื้นฟู เมื่อมาถึงดิดิกเศร้าและหดหู่มาก ต้องกินอาหารผ่านไซลิง ซึ่งไม่น่าแปลกใจกับสิ่งที่ทารกตัวน้อยผ่านมา ทีมงานเริ่มผ่าเอากระสุนออก เริ่มฟื้นฟูร่างกาย และฝึกให้ดิดิกเข้าโรงเรียนอนุบาล เพื่อให้เข้าสังคมกับลูกอุรังอุตังตัวอื่น มีทั้งฝึกปีนป่าย หาอาหารและสร้างรัง จนในที่สุดดิดิกกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ปัจจุบันดิดิกอายุ 10 ปีแล้ว เขาร่างกายแข็งแรงอ้วนสมบูรณ์ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หวังว่าอีกไม่นานดิดิกจะได้กลับไปสู่ป่าจริงๆ